ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ นักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างก็พากันเดินทางไปท่องเที่ยวที่อำเภอเขาค้อกันคึกคักเลยทีเดียวนะคะ ไปติดตามบรรยากาศกันค่ะ ในช่วงวันหยุดนี้นะคะ พบว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะ ต่างพากันเดินทางมาท่องเที่ยวที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเพื่อสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นแล้วก็ไอหมอกที่สวยงามในช่วงเช้าๆเนาะในช่วงของ Green Season แบบนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยค่ะคุณหลังจากที่ทางภาครัฐนั้นได้ประกาศคลายล็อกในระยะที่
ครับ
4 แล้ว ซึ่งเขาพบว่าส่วนใหญ่นั้นเดินทางมาท่องเที่ยวแบบครอบครัวแล้วก็เป็นกลุ่มเพื่อนนะคะ ในขณะที่ทางด้านของอำเภอเขาค้อเอง ก็ได้วางมาตรการป้องกันดูแลการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ด้วยการให้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ จัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์หรือสถานที่ล้างมือ ก่อนที่จะเข้าเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆนะคะ รวมทั้งได้มีมาตรการในการตรวจวัดอุณหภูมิ ผู้ที่เดินทางเข้ามายังสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
ครับ
ตลอดจนให้นักท่องเที่ยวนั้นต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคนค่ะ หากพบว่าใครที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่เขาค้อแล้ว ไม่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ มีโทษปรับสูงสุดถึง 20,000 บาท แต่ที่สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่ยอดฮิตอย่างวัดผาซ่อนแก้ว จุดชมวิวไปรษณีย์เขาค้อ พระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษกทุ่งกังหันลม จุดเช็คอินร้านอาหารร้านกาแฟต่างๆนะคะ ก็ยังมีคนมาใช้บริการกันอย่างคึกคักค่ะ แต่ที่ยังไม่เปิดเลยก็อย่างเช่น พระตำหนักเขาค้อค่ะคุณ อันนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะคะ
ครับ อย่างไรตามติดนะครับ การประชาสัมพันธ์เป็นระยะระยะของแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
กังหันลมคุณทุ่งกังหันลมเวลาที่บรรยากาศแบบนี้ฝนตกดีๆแบบนี้
ครับ
นะคะโอ้โหต้องบอกว่าที่เขาค้อนี่เขาบอกว่าเป็นแหล่งโอโซนเลยจริงๆนะ
แหล่งโอโซนและทะเลหมอกนะครับ
ค่ะ